หนานเหิง หนานเหิง
ฮะ
อืมวันนี้ระหว่างทางกลับมาข้าได้กลิ่นยา แผลของท่านยังไม่หายดีอ่ะใช่หรือไม่ ฮะ มา
อ๋อ
หันมา ให้ข้าดูหน่อย
เย่เย่เย่ข้าหายดีแล้ว หายตั้งนานแล้ว หมอหลวงจ่ายยาให้ข้าอีกหลายตำรับตอนนี้ไม่เป็นอะไรมากแล้ว
จริงเหรอ
จริงสิ
เหลวไหลท่านน่ะชอบอดเก่ง ข้าต้องดูก่อนถึงจะวางใจอ้ายขอข้าดูหน่อย
เอ้า ข้ามีเรื่องจะถามเจ้า
ท่านให้ข้าดูหน่อยดูหน่อย
เดี๋ยวก่อนเจ้าฟังข้านะ ข้ามีเรื่องจะถามเจ้า วันนี้เจ้ากับชุนหวีอ๋องไปทำอะไรที่ฉานเจียงเย่ อีกอย่างนะทำไมเขายังรับสร้างกวนเฮอเป็นลูกบุญธรรมอีก
หนานเหิง
นี่มัน
เวลาส่วนตัวอย่าเอาแต่คุยเรื่องงานได้หรือไม่
อ๋อ
ท่านน่ะวางใจเถอะ
ฮะ
เชียนอี่อ๋องค่อยๆกลมกลืนเข้ากับโลกใบนี้แล้วไม่อย่างนั้นจะกดดันฮูหยินช่วยสร้างกวนเฮอให้มั่นหมายกับอาทิงได้ยังไง
แต่ตอนเช้าเขายังอยากพาเจ้าไปอยู่เลยเอ้ย
ตอนที่ผู้หญิงอย่างพวกเราทำงานอยู่ข้างนอกผู้ชายอย่างพวกท่านอยู่ที่บ้านอย่าคิดฟุ้งซ่านสิอย่าคิดเพ้อเจ้อได้ไหม เชื่อข้าสักครั้ง
ได้
หนานเหิง
อืม
ท่านถอดรองเท้าออก
อ๋อ
แล้วก็ ถอดเข็มขัดด้วย นะ เสื้อคลุม เสื้อคลุมก็ถอดด้วย
วันนี้เจ้าผิดปกตินะ
มา
เจ้าทำอะไร
หนานเหิง
หืม ทำไมเหรอ
หนานเหิง ข้าชอบท่าน
ชอบมากแค่ไหน
อืม ชอบจน ถ้าท่านกับเครื่อง เอ ที เอ็ม ตกลงไปในแม่น้ำพร้อมกันก็จะช่วยท่านก่อนโดยไม่ลังเลแม้แต่น้อย
เครื่อง เอ ที เอ็ม เหรอ
อืม
ถึงแม้ข้าจะไม่รู้เขาเป็นใครแต่ ต้องไม่ไร้กาจเท่ากองทัพเสวียนเจียหรอกนะ
ท่านนี่ทึ่งจริงๆ สรุปแล้ว เป็นคำหวานก็ถูกแล้ว อีกอย่างต่อไปข้าจะพูดให้ท่านฟังบ่อยๆ เมื่อก่อน ท่านเดินมาหาข้าตั้งหลายก้าว ต่อไป ข้าจะเป็นคนเดินไปหาท่านเอง
อย่างนั้นชอบแล้วจะใช้ปากพูดอย่างเดียวไม่ได้ต้องลงมือทำด้วย
จริงเหรอ
ใช่สิ ที่ข้าพูดไม่ได้หมายความเช่นนี้
ท่านให้ข้าลงมือไม่ใช่เหรอฉะนั้นข้าจะลงมือให้ท่านดู
คือว่า เดี๋ยวก่อน เด็กยังไม่ได้ถอดเลย
ละครโบราณไม่สนใจเรื่องพวกนี้หรอก
แทงโดนข้าจะทำยังไง
ท่านเป็นโรคย้ำคิดย้ำทำหรือไงแข่งโดนค่อยว่ากัน
เอ๊ะ
ส้มแดงต้องทิ้ง ส้มแดงต้องทิ้ง ส้มแดงต้องทิ้งอร่อยอร่อยดูได้นะขอรับ
ครั้งก่อนซื้อส้มแดงต้องถึงเสร็จ
ส้มแดงต้องทิ้ง
ก็เกิดเรื่องขึ้นเลย ครั้งนี้ เออ
เจ้ากังวลไร้สาระไปก่อนแล้ว ครั้งก่อนเป็นเพราะซื้อมาเซ่นไหว้เสด็จแม่ ครั้งนี้พวกเราซื้อให้เสด็จพ่อ จะเหมือนกันได้อย่างไร ไม่เหมือนกัน มา เอ้า มา
องค์ชาย
เอ้ารงหัว เจ้ามาได้อย่างไร
ขอตัวองค์ชายมาคุยด้วยกันหน่อยขอรับ
ฮะ
เอ้ยแค่การมอบของมั่นเท่านั้นทำซะเออกระเริกขนาดนี้ สายชูให้ความสำคัญกับตระกูลซ่งมากจริงๆ
สหายซ่งถ่อมตัวเกินไปแล้วตระกูลที่มีชื่อเสียงในเมืองหลวงในละครมีเพียงท่านกับข้าสองตระกูลเดิมทีคนเป็นแบบนี้แต่องค์รัชทายาทดีกว่าแต่การมอบของมั่นให้น้องภรรยาถึงกับหาเวลาเร่งรุดมา
มีบางเรื่องไม่เห็นกับตาในใจยากที่จะตัดสินได้ ยิ่งไปกว่านั้น การกระทำของท่านอ๋องในช่วงนี้ ล้วนเกี่ยวข้องกับคนข้างกายของข้า จึงทำให้ข้าสงสัยขึ้นมาบ้าง
ข้าอายุมากแล้วจะมีความคิดอะไรได้ล่ะข้าแค่อยากเป็นพวกผู้น้อยมีครอบครัวการงานมั่นคง กุยหงไม่มีวาสนาได้แต่งงานกับลูกสาวตระกูลซ่งแต่เฮ่อเอ๋อทำให้มิตรภาพเก่าของข้ากับสหายซ่งเป็นจริง
เออก็จริงนะ แต่ว่า ข้าไปให้โหรหลวงคำนวณวันเวลาแล้ว เหมือนว่าภายในครึ่งปีนี้จะไม่มีวันแต่งงานที่เหมาะสมไม่เช่นนั้นเรื่องนี้เรื่องนี้ก็
ข้าว่านายใต้เท้าส่ง เป็นเพราะคุณหนูรองส่งไม่ยอมแต่งงาน คิดจะบ่ายเบี่ยงใช่หรือไม่
ชูกุยหงทำไมเจ้าถึงโผล่ไปทุกที่เลยล่ะเรื่องของตระกูลซ่งเจ้าก็รู้ด้วย
เมื่อวานกุยหงไปลาดตระเวนบังเอิญเจอซ่งหูหยินก็เลยคุยกันนิดหน่อย
อ๋อบังเอิญจัง ซ่งฮูหยินไปที่ฉานเจียงเย่ ท่านอ๋องก็บังเอิญรับลูกบุญธรรมมาคนหนึ่ง เรื่องของตระกูลซ่ง ชูกุยหงก็บังเอิญได้ยินมา ทำไมบังเอิญขนาดนี้
นี่เรียกว่าถ้าไม่มีเรื่องบังเอิญก็เป็นนิยายไม่ได้ <laughs> สหายส่งจู่ๆเนี่ยข้าก็อยากเข้าห้องน้ำช่วยรอสักครู่ได้หรือไม่
อ๋อได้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 เชิญเชิญเชิญ
สร้างกวานเฮอ ทางนี้ปูมาถึงหน้าเจ้าแล้วพูดว่าข้าชอบเจ้ามันยากขนาดนั้นเลยเหรอเจ้าลังเลอะไรอยู่กันแน่
ไอ้พระชายา พี่สะใภ้เรื่องนี้ท่านไม่ต้องยุ่งแล้วได้หรือไม่ถือว่าข้าขอร้องท่านละ
เอ้ยเจ้าหยุดเดี๋ยวนี้นะกลับมาเลย เรื่องของข้ากับหนานเหิงเจ้ากับอาทิงก็ยุ่งไม่น้อย ดีมาดีตอบข้าก็ต้องตอบแทนน้ำใจของพวกเจ้าสิ ก่อนหน้านี้เจ้าบอกข้าใช่หรือไม่ คนอย่างเจ้ากับข้าชีวิตนี้จะต้องเดิมพันทุกอย่างเพื่อใครสักคน
เจ้ากับข้าสองคนล้วนเป็นคนเกียจคร้านไม่มีความทะเยอทะยานอะไร ที่ต้องการก็แค่ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขไม่ใช่เหรอ แต่เจ้าว่าชีวิตคนเราเนี่ยถ้าแม้แต่คนที่คุ้มค่ากับการยอมเสี่ยงและเดิมพันทุกอย่างก็ไม่ได้พบ แค่อยู่ไปวันๆนั่นจะเรียกว่ามีชีวิตอยู่ได้เหรอ
ข้าเชื่อแล้วแล้วก็ทำตามแล้ว แต่เจ้าล่ะ ทั้งๆที่ให้ความสำคัญกับอาทิงมากกว่าใคร และทำไมคำพูดหวานๆพวกนั้นจะต้องพูดลับหลังแต่ต่อหน้าเจ้ากลับเป็นใบ้ไป
หัวหน้าบอกข้าหมดแล้ว ในบทละครไม่มีข้าคนนี้คนที่ไม่มีอยู่จริงจะให้ตอนจบที่ดีกับนางได้อย่างไร
บทละครเหรอ เจ้ารู้หมดแล้วเหรอ
อืม ดังนั้น ท่านก็ไม่อยากให้ข้าหายไปกระทันหันเหลือน้องสาวท่านไว้อยู่คนเดียวบนโลกใบนี้ใช่ไหม
ทำไมจู่ๆเจ้าถึงจะหายไปล่ะ เรื่องไม่ได้แย่อย่างที่เจ้าคิดเจ้าเชื่อข้าเถอะจริงนะ
หัวหน้ารองหัวหน้ารอง แย่แล้วมีคนมาปล้นบ้านแล้วท่านรีบไปดูหน่อยสิ
ดีจัง ดูสิ
อืม
องค์ชายสิบแปด ท่านตั้งใจนัดข้ามาที่ฉานเจียงเย่ มีเรื่องอะไรกันแน่
เชิญ
มาแล้วมาแล้วองค์ชายแปดมาแล้ว มีอะไรจะประกาศ
ดูสิ
ข้ารอฟังอยู่
มีอะไร อยากจะรู้
ใส่ใจขนาดนี้ เป็นใคร แต่งงานด้วย
ที่ไปหมดเลย ดูแม่
อะไรดูซิอะไรอีก
หืม
เลยนะเนี่ย
สวยจริงๆ
อยากรู้อยากเห็น
ทิ้งทิ้ง เจ้ามอบภาพวาดให้เขาเจ็ดสิบสามภาพข้าให้เจ้ามากกว่าเขาหนึ่งภาพเพราะเพียงเจ้าพยักหน้าราชโองการพระราชทานสมรสของเสด็จพ่อจะต้องเร็วกว่าหนังสือมั่นหมายของตระกูลชูแน่
องค์ชายสิบแปด ยกเลิกพระราชทานสมรสแล้วไม่ใช่เหรอ นี่หมายความว่าอย่างไรกัน
เอ๊ะ เออคือว่าเจ้าก็ถือว่าข้าวู่วามไปชั่วขณะทิ้งทิ้งอย่าได้ถือสานะ
ภาพสวยนะ ดูสิเห็นถึง
สวยงามไร้ขีดติ
แสดงถึงความตั้งใจขององค์ชาย
ความตั้งใจ
บรรจงประณีตมาก
ดีจริงๆน่าอิจฉา
ทิ้งทิ้ง
ใช่
เจ้าไม่ชอบข้าก็ได้แต่ข้าไม่อาจทนเห็นเจ้าแต่งงานกับคนที่ไม่สนใจเจ้าแม้แต่น้อยนะ ทิ้งทิ้ง ข้าชอบเจ้าเขียนกลอนรักจดหมายรักให้เจ้าได้แสดงความจริงใจต่อหน้าสตรีสูงศักดิ์ในเมืองหลวงได้สามารถขอร้องเสด็จพ่อขอแต่งงานอย่างเปิดเผยได้ข้าทำทุกอย่างที่เจ้าต้องการได้แต่ชูเฮ่อล่ะฮะเขาจะทำอะไรเพื่อเจ้าได้
ดังนั้นองค์ชายสิบแปด วันนี้มาชิงตัวเจ้าสาวเหรอ
ฮะ อ่าใช่ ข้าทนุถนอมทิงทิงรักทิงทิงดังนั้นวันนี้จึงมาชิงตัวเจ้าสาวต่อหน้าทุกท่านที่อยู่ที่นี่
สนับสนุน
สนับสนุน
องค์ชายสิบแปด
นะ สนับสนุน
สนับสนุนองค์ชายสิบแปด
สนับ สนับสนุนนะเนี่ย
โอ้ยเออโอ้ อุ้ยข้าตกใจแทบแย่องค์รัชทายาทบุคลิกตัวร้ายของท่านมันมากเกินไปแล้วโอ้ย
ชีวิตนี้ไม่ทำเรื่องละอายใจกลางคืนไม่กลัวผีเคาะประตู
เออ
กลางวันแสกๆแบบนี้เหตุใดท่านอ๋องถึงร้อนตัวเช่นนี้ หรือว่า เรื่องการแต่งงานของซ่างกวานเฮอ ก็มีจุดประสงค์อื่นซ่อนอยู่
เริ่มสงสัยเร็วขนาดนี้เลยเหรอ
ซ่งอีเมิ่งบอกข้าหมดแล้ว คือบทละครเรื่องนี้ ถือว่าท่านทุ่มเท อย่างสุดความสามารถ แต่ว่าตอนนี้
เออ
กลับถูกเปลี่ยนไปถึงเพียงนี้ หากข้าเป็นท่าน ก็ต้องคิดจะพลิกสถานการณ์ เปลี่ยนแปลงโครงเรื่องแน่
ทำไมข้าต้องทำเช่นนี้ด้วย
ท่านต้องทำเช่นนี้แน่นอน ข้าไม่เชื่อหรอกว่าท่านจะอยากอยู่ที่นี่
ฮะ ท่านทายถูกจริงๆด้วยนะ นานเหิง หลังจากแต่งงานร่างกายของท่านรู้สึกไม่สบายหรือเปล่า อะ อาการรุนแรงขึ้นตามความคืบหน้าของการแต่งงานระหว่างตระกูลซ่งและฉูหรือไม่
นี่มันเวลาไหนแล้วเจ้ายังไม่เอ่ยปากอีกเจ้าอยากให้อาทิงแต่งงานกับเขาจริงๆเหรอ
ข้า อืมข้านับถึงสาม หากไม่มีใครคัดค้านแล้วก็ ข้าจะถือว่าเจ้ายอมรับ
ข้าบอกเจ้านะสร้างกวนเฮ่อเจ้าอย่าเสียใจทีหลัง
ขอแต่งงานน่ะ
สาม
ท่านสร้างวันคงจะคัดค้านแน่รู้สิ
สอง
ดูเหมือนจะไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลยนะ
นี่
จะมีไหมเนี่ย
ไม่ต้องนับแล้ว ฮะ ข้ารับปากท่าน
เอ๊ะ
เอารับปากท่านเนี่ย
เดี๋ยวเจ้ารับปากเร็วขนาดนี้เลยเหรอไม่ลองคิดดูอีกทีเลยตอนนี้ข้าจีบเจ้าตั้งหลายครั้งเจ้าก็ไม่รับปากทำไมวันนี้จู่ๆเจ้าก็
เมื่อก่อนไม่แต่วันนี้อยากไม่ได้เหรอ
ได้ ก็ไม่ใช่ว่าไม่ได้ จริงๆเจ้าพูดแบบนี้ข้าดีใจมากนะ แต่ว่าเจ้าต้องรู้ความสัมพันธ์ของเราสองคนบางครั้งมันก็ต้อง
ไม่ต้องพูดมาก ผู้ชายอย่างพวกท่าน แต่ละคนชักช้ายืดยาด ข้าเข้ามาเป็นของราชองค์การเอง
อะจริงๆเอ๊ะ ช้าก่อน ส่งอีทิงข้าถามเจ้านะ เจ้าต้องการความรักแบบไหน
ไม่ถามที่มา ไม่สนใจว่าจะไปที่ใด รู้ใจกันอยู่เคียงข้าง อยู่ร่วมกันไปนานแสนนาน
ไม่สนว่าจะไปที่ใด หากว่าจู่ๆข้าหายไปล่ะ
เจ้าจะไปหรือจะอยู่ก็ขึ้นอยู่กับตัวเจ้าเอง ข้าเคยบังคับเมื่อใดกัน
หากข้าไปจากโลกนี้ก่อนเจ้าก้าวหนึ่งล่ะ
ข้าก็จะเก็บเจ้าไว้ในก้นบึ้งของหัวใจ แล้วค่อยไปหาความรักครั้งต่อไปครั้งต่อๆไป บนโลกนี้มีผู้ชายมากมาย ข้าทรงอีพิง จะเฝ้าลงศพดึงไว้ตลอด ให้ความเยาว์วัยสูญเปล่าได้อย่างไร
ช่างเป็นซ่งอีทิงที่ไร้หัวใจเสียจริง ข้าฟังไม่เข้าใจ แต่มองเข้าใจ ว่าเขาสองคนน่ะ สำเร็จแล้ว
สร้างกวนเฮิงจะอย่าพูดมากตกลงจะชอบข้าหรือไม่
ลงหัว
ข้านาคารวะองค์ชายสิบแปด องค์ชาย ข้าน้อยยังมีธุระ ขอตัวก่อน
ทิ้งทิ้ง ทิ้งทิ้งเดี๋ยวสิ
ทีที
เดี๋ยว เดี๋ยวสิทิ้งทิ้ง ทิ้งทิ้ง อธิบายตอนนี้ยังทันไหม ทิ้งทิ้ง เออ เออสมมุติถ้าหมายถึงสมมุตินะ ถ้าหาก ไม่มีสร้างกวานเฮ่อหรือว่าสร้างกวานเฮ่อไม่ดีกับเจ้าเจ้า จะพิจารณาข้าไหม
ไม่ต้องพูดแล้ว ข้ารับปากท่าน องค์ชายสิบแปด ท่านหมายความว่ายังไง
พี่สะใภ้ นี่ เออที่จริงท่านลุงให้ข้ามาช่วยนะ
ช่วยเหรอ
อืม
อ๋อ ท่านหมายความว่า ท่านจงใจแกล้งขอแต่งงานเหรอ
อ่า หนานเหิง ในโลกของบทละครนี้มีกฎอยู่นะ นอกจากกฎสองข้อที่พวกท่านรู้แล้วยังมีอีกสองข้อ ข้อหนึ่งเกี่ยวข้องกับการไปกลับของข้าเพียงท่านกับซ่งอีเมิ่งทำตามฉากสำคัญของบทละครจนจบบริบูรณ์ข้าก็จะทะลุมิติกลับไปได้และข้อสุดท้ายก็คือ ผู้ที่เปลี่ยนแปลงฉากสำคัญจะต้องถูกพลังสะท้อนกลับ